สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาให้น้องเฮงเฮงจับตัวเลขให้นะคะงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นะคะ เราก็ได้นำหมายเลข 0 ถึงหมายเลข 9 ใส่ไว้ในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาน้องเฮงเฮงก็พลาดอย่างแรงเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่ 16 มิถุนายนกันเลยนะคะ อุ้ยดูท่าดูท่า ดูท่าน้องเฮงเฮงนั่ง เฮง
น้องเฮงประกวดนางงาม
<laughs>
เดี๋ยวรอให้น้องเฮงเฮงนี่ก่อน นั่งสวยมาก
เฮงจ๋ามาเรียกตัวเลขให้ป้าหน่อยเร็ว แอคท่า
ปล่อยให้เขานั่งปล่อยให้เขานั่งก่อน เฮงครับ เฮงครับ มองแล้วหันมามองแล้วเริ่ม เฮงเรียก
เฮงจ๋า เฮงมาเลือกตัวเลขให้ป้าหน่อยงวดวันที่ 16 มิถุนายนเร็วๆ
เลือก
อ่ะเลือกแล้ว อ่ะชอบตัวไหนเลือกเอา
เลือกตัวเดียวเลือกตัวเดียว เลือกตัวเดียวครับ
เอาจะช่วย
เลือกแล้วเลือกแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ
เอาตัวนี้นะ
ได้มาแล้วค่ะสีชมพูค่ะ เอากัดขาดหมด เอามาขอ
ขอหน่อยขอหน่อยครับขอหน่อย เดี๋ยวขอแจกให้ และ
หมายเลขตัวแรกนะคะที่น้องเฮงๆจับให้นะคะ ได้แก่หมายเลข อะไรพี่อ้วน
เลข9
หมายเลขตัวแรกคือหมายเลข9นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขตัวที่2กันเลยนะคะ เอาพี่เอง เอา
ขยำขยำเขย่าเขย่า เขย่าแล้วเขย่าแล้ว เอา
เลือกเลยค่ะพี่เอง เงงจ๋า
เฮงๆสมชื่องวดนี้
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะคะถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะเอาเลือกแล้วเลือกแล้วสีเขียวเอาหลุดแล้วไม่ใช่เอาออกมา2ตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
เอาสองตัวเลยนะ
จับเร็วมากวันนี้อ่ะเอาสีเหลืองดูสีเหลืองก่อน
แกะเลยนะครับ หมายเลขข้างในเป็นหมายเลข8
หมายเลขตัวที่2คือหมายเลข8นะคะ เดี๋ยวเรามารอชมตัวที่3กันเลยนะคะ เอามาเฮง
ขอหน่อย ขอหน่อยครับ ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยครับ ได้แล้ว ได้มาแล้วเนี่ยตัวที่3ได้มาแล้วครับ
เดี๋ยวเรามารอชมตัวที่3กันเลยนะคะ ว่าจะได้หมายเลขตัวไหนนะคะ หมายเลขอะไรอ้วน
หมายเลข5
หมายเลขตัวที่3ได้แก่หมายเลข5นะคะ สำหรับน้องเฮงๆก็จับได้ครบทั้ง3หมายเลขแล้วนะคะ ตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ